สวัสดีครับ เย็นวันพุธกับศิษยาภิบาลในวันนี้เป็นวันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ผมให้หัวข้อว่าความรักแท้ ซึ่งนำมาจากยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ เก้า ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ เก้า พระบิดาทรงรักเราฉันใด เราก็รักท่านทั้งหลายฉันนั้น จงยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา เราเคยคิดกันบ้างไหมว่า ทำไมพระเจ้ารักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข ทั้งๆที่เราเป็นคนบาป เป็นคนไม่น่ารัก และชอบทำอะไรหลายๆอย่าง เป็นที่ขวางหูขวางตาพระเจ้าอยู่เสมอ และหลายๆครั้ง ก็ยังทำอะไรหลายๆอย่างขวางหูขวางตาเพื่อนมนุษย์ด้วยเช่นกัน ความจริงแล้วพระเจ้าเป็นองค์บริสุทธิ์ พระองค์สามารถที่จะเลือก ว่าจะไม่รักเราทั้งหลายเลยก็ได้ แต่พระองค์กลับเลือกในสิ่งที่อยู่นอกเหนือจิตสำนึก ของมนุษย์โดยทั่วไป คือเลือกที่จะรักโดยไม่มีเงื่อนไข ในความคิดของมนุษย์ที่มีความเข้าใจอย่างจำกัด เรื่องนี้ นับว่าแปลกเอามากๆ พระเยซูคริสต์ตรัสไว้ตอนนี้ว่า พระบิดาทรงรักเราฉันใด เราก็รักท่านทั้งหลายฉันนั้น คำตรัสของพระองค์ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า แล้วพระเจ้าทรงรัก พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มากเพียงใด ถ้าจะให้เราวัดความรักนั้น เราไม่สามารถที่จะวัดได้แน่ไม่ว่าด้วยวิธีไหน อย่างไรก็ตามพระเยซู ได้ขอร้องเราไว้เรื่องเดียวเท่านั้นว่า เราจะต้องพยายามเข้าใจถึงความรักของพระเจ้าให้ได้ แต่ถึงจะเข้าใจไม่ได้ ขอให้ทำให้ได้ก็พอ คือให้ตั้งมั่นอยู่ในความรักของพระองค์ เพราะความรักนั่นเอง ทำให้ พระองค์ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลาย พระเจ้าพระบิดา ทรงยอมสละ พระบุตร องค์เดียวของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักมากมาย ให้ ลงมาตายบนไม้กางเขน นับว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ให้เราคิดถึงภาพของพระเยซูบนไม้กางเขนนั้น ที่พระวรกายเต็มไปด้วยเลือด เต็มไปด้วยบาดแผล และตัวพระองค์เองก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวด พระคัมภีร์ไม่เคยบันทึกไว้เลยว่าพระองค์ร้องไห้คร่ำครวญ ถึงการทนทุกข์นั้น พระองค์มีแต่น้ำพระทัยที่เมตตาต่อทุกคน แม้กับศัตรูของพระองค์เอง ภาพที่เราสามารถมองเห็นได้จากพระคัมภีร์ ของเรื่องราวตอนนี้ทำให้เราสำนึกได้ว่า ความรักแท้นั้น ทนได้ทุกอย่างจริงๆเราไม่ต้องทำอะไรเลย เพื่อให้พระองค์รักเรา ขอเพียงแต่เรายอมรับ เอาความรักของพระองค์จริงๆเท่านั้น และขอพระองค์ทรงช่วยเราให้เราสามารถมีความรักอย่างนั้นได้ด้วย แล้วชีวิตของเรา จะเต็มไปด้วยสันติสุข ขอพระเจ้าทรงนำครับ ให้เรารับพระพร ขอให้พระคุณความรัก สันติสุข ความชื่นชมยินดีและการพิทักษ์รักษา ที่มาจากพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายบัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน